สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการสร้างเว็บไซต์กันนะครับ ด้วยเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ อย่าง Adobe Dreamweaver มาดูกันว่ามันจะช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นได้ยังไง
เคยเป็นกันไหมครับ อยากจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองสักเว็บ แต่พอจะเริ่มทำกลับไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่า Dreamweaver เนี่ยแหละจะเป็นจุดสตาร์ทที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในส่วนแรกมาทำความรู้จักกันก่อนเลยครับว่าเจ้า Dreamweaver เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วแนวคิดหลักๆของมันคืออะไร
ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่า Dreamweaver เนี่ยมันก็เหมือนกับผืนผ้าใบดิจิทัลสำหรับโลกเว็บเลยครับ หน้าที่ของมันก็คือเปลี่ยนโค้ดที่ดูซับซ้อนยุ่งเหยิง ให้กลายเป็นภาพที่เรามองเห็นและจับต้องได้ เหมือนศิลปินที่กำลังวาดรูปเลยแหละครับ โดยที่เราเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเซียนเขียนโค้ดก็ได้
และหัวใจหลักของมันเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า WYSIWYG หรือ What you see is what you get ครับ พูดง่ายๆก็คือสิ่งที่เราเห็นบนหน้าจอตอนออกแบบ มันก็จะออกมาหน้าตาแบบนั้นเป๊ะๆบนเว็บไซต์จริงเลย คือมันช่วยขจัดการเดาสุ่มไปได้เลยครับทำให้เราทำงานได้แบบมั่นใจมากๆ
แล้วเราทำอะไรกับมันได้บ้างล่ะ โอ้โห เยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางข้อความธรรมดาธรรมดา การแทรกรูปภาพสวยๆ หรือแม้แต่การสร้างตาราง ออกแบบฟอร์มให้คนมากรอกข้อมูล หรือฝังวิดีโอเข้าไป ทุกอย่างเนี่ยเราสามารถลากวางได้แบบเห็นภาพทันทีเลยครับ มันเจ๋งตรงนี้แหละ
ทีนี้ใน Dreamweaver เนี่ยเขาจะมีมุมมองให้เราทำงานหลักๆ 2 แบบนะครับ ก็คือ Design View ที่เป็นเหมือนผืนผ้าใบของเราที่เราคุยกันไป กับอีกอันคือ Code View สำหรับคนที่แบบชอบความท้าทายอยากลงไปแก้โค้ดเองเลย แต่อันที่เจ๋งที่สุดเลยนะ คือมุมมองที่เรียกว่า Split ครับ มันจะแสดงผลทั้ง 2 อย่างพร้อมกันเลย เราแก้โค้ดปุ๊บ ภาพก็จะเปลี่ยนปั๊บ หรือเราจะลากวางในฝั่งภาพโค้ดก็จะเปลี่ยนตามทันที สะดวกสุดๆครับ
เอาละครับ พอเรารู้จักเครื่องมือกันคร่าวๆแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาลงมือทำจริงกันสักที เรามาดูกันเลยครับว่าจะเริ่มสร้างโปรเจกต์เว็บใหม่ตั้งแต่ต้นได้ยังไง ขั้นตอนพื้นฐานจริง ๆ มีแค่ 4 สเต็ปง่ายๆ แค่นี้เองครับ 1. คือวางแผนโครงสร้างเว็บของเราก่อน 2. คือการกำหนดไซต์ใหม่ หรือ define a new site 3. คือสร้างหน้าเว็บใหม่ขึ้นมา และสุดท้าย 4 ก็คือการบันทึกงานของเราครับ แค่นี้เลย เป็นแผนที่นำทางที่ชัดเจนมากๆ และขั้นตอนที่สอนที่ว่ากำหนดไซต์เนี่ยทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น ก็เพราะว่ามันคือการสร้างบ้านให้ไฟล์ทั้งหมดของเราครับ ทั้งไฟล์ HTML รูปภาพ CSS ทุกอย่างจะถูกจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบในที่เดียวกัน เรานึกดูสิครับว่าถ้าเราสร้างบ้านแล้ววางของกระจัดกระจายไปทั่ว สุดท้ายก็จะหาอะไรไม่เจอ ในโลกของเว็บก็เหมือนกันครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกนะ ปัญหาลิงก์เสียรูปไม่ขึ้นมาเยือนแน่นอนครับ ซึ่งเป็นฝันร้ายชัดๆเลย ดังนั้นการทำแบบนี้จะช่วยให้เว็บของเราแข็งแรงและดูแลรักษาง่ายในระยะยาวครับ
โอเคครับ พอเรามีบ้านแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเติมชีวิตชีวาให้กับหน้าเว็บที่ยังว่างเปล่าของเรากันครับ มาดูกันว่าจะเพิ่มเนื้อหาต่างๆ เข้าไปได้ยังไง เรื่องการใส่ข้อความนี่ง่ายมากๆครับ คือพิมพ์ลงไปบนหน้าเว็บได้เลยตรงๆเลย แล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนสี หรือจัดซ้ายขวากลาง ก็แค่ไปที่หน้าต่างที่ชื่อว่า Properties Inspector ครับ จัดการได้หมดเลยอ้อแล้วก็มีทริคเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ถ้าอยากขึ้นบรรทัดใหม่แต่ไม่อยากให้มันเป็นย่อหน้าใหม่ ก็กด Shift ค้างไว้แล้วก็ Enter ครับ
ส่วนการใส่รูปภาพก็ง่ายไม่แพ้กันเลยครับ แค่ไปที่เมนู Insert แล้วก็เลือก Image ง่ายๆ แค่นั้นเองครับ พอรูปเข้ามาแล้วเนี่ย พวกตัวเลือกสำหรับปรับขนาดหรือตั้งค่าอื่นๆ ก็จะโผล่ขึ้นมาใน Properties Inspector ให้เราจัดการได้ทันทีเลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามีหน้าเว็บที่มีทั้งข้อความและรูปภาพแล้ว แต่มันยังเป็นแค่หน้าเดี่ยวๆ อยู่ใช่ไหมครับ ส่วนต่อไปนี่แหละครับ ที่จะเปลี่ยนหน้ากระดาษพวกนี้ให้กลายเป็นเว็บไซต์ที่สมบูรณ์ นั่นก็คือการสร้างลิงก์เชื่อมโยงนั่นเอง ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ ลิงก์ก็เหมือนกับประตูหรือทางเดินที่เชื่อมห้องต่างๆ ในบ้านของเราเข้าไว้ด้วยกันนั่นแหละครับ มันคือสิ่งที่ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเดินทางไปมาระหว่างหน้าต่างๆ ได้ทำให้เว็บไซต์ของเรามีชีวิตชีวาขึ้นมาจริง ๆ แล้ววิธีสร้างลิงก์ล่ะ ง่ายมากครับ แค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้นเอง 1 เลยก็คือเลือกข้อความหรือรูปภาพที่เราอยากให้คนคลิกได้ 2 ก็มองหาช่องที่เขียนว่าลิงก์ในหน้าต่าง Properties แล้วก็ 3 คลิกที่ไอคอนรูปแฟ้มข้างๆ เพื่อเลือกหน้าที่เราอยากจะลิงก์ไปหา แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วง่ายใช่ไหมล่ะครับ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายที่ผมบอกได้เลยว่าสนุกที่สุดครับ นั่นก็คือการแปลงโฉมเว็บของเรา เติมสีสัน เติมสไตล์การออกแบบเข้าไปด้วยสิ่งที่เรียกว่า CSS ครับ
ใช่เลยครับ ถ้าเราบอกว่า Dreamweaver คือผืนผ้าใบดิจิตอลของเรา งั้น CSS ก็คือพู่กันกับชุดสีทั้งหมดของเรานั่นเองครับ มันไม่ใช่แค่โค้ดที่น่าเบื่อนะ แต่มันคือเครื่องมือทางศิลปะ ที่จะทำให้เว็บของเราสวยงามและโดดเด่นขึ้นมาได้จริง ๆ ทีนี้การใช้ CSS เนี่ยมันมีอยู่ 3 วิธีหลักๆ นะครับ ซึ่งแต่ละแบบก็เหมาะกับงานคนละอย่างกัน การเลือกใช้ให้ถูกวิธีนี่แหละครับสำคัญมาก เพราะมันจะช่วยให้เราดูแลเว็บได้ง่ายขึ้นในระยะยาว แบบแรกคือ external อันนี้คือการสร้างไฟล์สไตล์แยกไว้ไฟล์เดียวเลย เหมาะกับการคุมดีไซน์ทั้งเว็บให้เป็นธีมเดียวกัน แบบที่ 2 คือ embedded คือเอาโค้ดไปฝังไว้ในหน้าเว็บหน้านั้นๆเลย เหมาะกับหน้าที่ต้องการสไตล์พิเศษไม่เหมือนใคร และสุดท้ายคือ inline อันนี้คือใส่สไตล์เข้าไปในแท็กตรงๆเลย เหมาะกับการแก้ดีไซน์เฉพาะจุดเล็กๆ น้อยๆแบบเร่งด่วนครับ การเข้าใจความแตกต่างตรงนี้อาจจะช่วยประหยัดเวลาเราไปได้เยอะมากๆเลยครับ
แต่สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ผมแนะนำเลยว่าให้เริ่มจากแบบ external CSS ครับ สร้างมันขึ้นมาแค่ไฟล์เดียวพอสำหรับทั้งเว็บไซต์เลย มันเหมือนกับเราสร้างคู่มือการออกแบบหลักไว้ที่เดียวไงครับ พอเราอยากจะเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนฟอนต์ของทั้งเว็บเนี่ย ก็แค่มาแก้ที่ไฟล์นี้ไฟล์เดียว แล้วทุกหน้าก็จะเปลี่ยนตามให้ทันทีเลยครับ นี่แหละครับคือพลังของการทำงานที่เป็นระบบ อ่ะ และนี่คืออีกหนึ่งเทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ที่จะทำให้เว็บของเราดูเป็นมืออาชีพขึ้นมาทันตาเห็นเลย นั่นก็คือการกำหนดสไตล์ของลิงก์ใน 4 สถานะที่แตกต่างกันครับ ตั้งแต่สถานะปกติที่ยังไม่มีใครคลิก สถานะ visited คือหลังจากที่คลิกไปแล้ว สถานะ hover ตอนที่เอาเมาส์ไปชี้ และสุดท้ายคือ active คือจังหวะที่กำลังคลิกลงไปพอดี รายละเอียดเล็ก ๆ แบบนี้แหละครับ ที่มันสร้างความแตกต่าง และสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับคนเข้ามาดูเว็บเรา
แล้วเราก็เดินทางมาถึงตรงนี้จนได้ครับ ตอนนี้ทุกคนมีกระบวนการทำงานทั้งหมดอยู่ในมือแล้ว ตั้งแต่การเปลี่ยนหน้ากระดาษเปล่าๆ ไปจนถึงการสร้างเว็บไซต์ที่มีหลายหน้า ตกแต่งสวยงามและทำงานได้จริง ยินดีด้วยจริง ๆ ครับ
และสุดท้ายนี้ เมื่อเครื่องมือพร้อมแล้ว ความรู้ก็พร้อมแล้วคำถามสำคัญที่สุดก็คือ เว็บไซต์ต่อไปของเราจะเกี่ยวกับอะไรดีเลยครับ โลกดิจิตอลกำลังรอไอเดียเจ๋งๆ ของทุกคนอยู่นะครับ